สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ความน่ารักของหมาอ้วนมาฝากค่ะ ความน่ารักของน้องมีตังหมาอ้วนมาฝากคือเก่าจ้า เนี่ยหมาอ้วนๆเนี่ยมันนอนแล้วเนี่ยนะเนี่ยนะ นอนสบายอุราค่ะ เนี่ยหมาอ้วนๆนี่ นอนสบายอุรา ส่วนพี่ลูกตาลอยู่มุมโน้นเนาะ นอน พี่ลูกตาลอยู่มุมโน้นเนาะ ลูกตาลเขาก็นอนอยู่ในที่นอนเขานั่นแหละ เขานอนอยู่ในที่นอนน้อยเขานั่นแหละ ลูกพี่ อ้วนก็อยู่ข้างแม่นี่ อ้วนก็อยู่ข้างแม่ พี่ลูกตาลก็อยู่มุมโน้น สองพี่น้องนี่ ความน่ารักลูกๆมาฝากพี่น้อง ความน่ารักมาฝากจ้ะ ลูกๆพากันนอน นอนเฝ้าอีแม่นี่ นอนเฝ้าอีแม่นี่ โอ้ย นี่ โอ้โห มันตาหน่อยๆ มันตาหน่อยๆ นอนเฝ้าแม่ โอ้ ลูกพี่คือนอนคือแท้นะลูกพี่ ใส่เบิ่งท่านอนพี่ลูกตาล ท่านอนพี่ลูกตาลนะ พวกมันจะละท่านอน <laughs> โอ้ เป็นตาซังบ่พี่น้อง เป็นตาตีเนาะ ท่านอนเพิ่น ตาซังคักเลย เฮ้ย ความน่ารักพี่น้อง ความน่ารัก นี่ อันนี้ก็หมาอ้วน หมาอ้วนก็บ่ทันเข้าที่นอน มีอีกอยู่อันหนึ่ง แต่ว่าบ่ได้เอาลงมา อันหนึ่งอยู่เทิงที่นอน อันหนึ่งอยู่เทิงที่นอน ความน่ารักมาสู่เบิ่งพี่น้อง โอ๊ย โอ๊ย แม่ขอโทษ แม่ขอโทษ โอ้ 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 แม่ขอโทษ แม่ขอโทษ อันนี้จิละ ถืกเบาะเพิ่น ถืกเบาะเพิ่น เพิ่นแนมวึบโลด ถืกเบาะเพิ่น เพิ่นหันวึบโลด พี่ลูกตาล นี่เบาะเพิ่น เพิ่นนะ นอน นอนสบายอุราเพิ่น โอ้ย ว่าแต่นอนลงพี่น้องเอ้ย ว่าแต่นอนลงมันง่วงโลด คักขนาด ว่าแต่เอนโตเอนหลังลง ก็มันง่วงโลด พากันนอน ลูกๆนอนแล้ว แม่ก็จะพักผ่อนเหมือนกันนั่นแหละ โอ้ แม่ก็จะไปอาบน้ำนั่นแหละ แม่ก็เตรียมตัวจะไปอาบน้ำ แต่แม่ยังไม่ได้ไปค่ะ เตรียมตัวไปอาบน้ำ แต่ว่ายังไม่ได้ไปอาบ นั่งเล่นกับลูกๆก่อน ลูกๆพากันนอน หลายมื้อแล้วเด้ มาถ่ายคลิปนำแม่หลายมื้อแล้ว โอ้ย เอาเข้าไปทีละ ความหาว หาวเอา หาวเอา หาวคักหาวแน่ อากาศร้อนคือเก่าแหละพี่น้อง ฝนบ่ตก หว่างเว็นนี่ตกมาอยู่ ตกมาคราวเดียว หว่างเว็นนี่ฝนตกอยู่พี่น้อง ฝนตกแป๊บเดียว เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้พี่น้องค่ะ บ่มีหยังค่ะ เอาความน่ารักของลูกๆมาฝาก ขอบคุณ ขอบคุณทุกการรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย